ขออนุญาตครับขออนุญาตลูกค้าครับลูกค้าท่านไหนที่ขายวัวให้ทะเบียนรถ 838507
สวัสดีครับ ตลาดหนองกุงกระต่ายครับนัดวันที่ 29 พฤศจิกายน 68นัดสิ้นเดือนของเดือนนี้นะครับเนาะ
838507 นะครับ ให้ท่าน จูงวัวมาขึ้นรถได้เลยนะครับรถจอด
มื้อนี้คึกคักครับคึกคักคึกครื้นหลังจาก
1นะครับ
คนก็เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับเนาะ
67727นะครับ
ง้อขอหลายครับง้อขอหลายครับนั่นนี่
7727นะครับขอนแก่นนะครับ
สนามนี้ก็เปิดกันทุกวันที
ครับ
่ 4 9 14 19 24 29นะครับนี่มื้อนี้เป็นวันที่ของ29ครับเนาะพี่น้องอยากได้ง้ออยากซื้อง้อมาเด้อครับเด้อตาม วันเวลาดังกล่าวนี่ครับ ที่แจ้งไว้ครับนี่ พาพี่น้องเบิ่งงามๆเกรดพรีเมียมก็หลายเด้อครับเพิ่นเขาจะจูงออกหลายอยู่เด้ เกรดพรีเมียม ล้นสนามครับวันนี้ล้นสนาม ล้นออกมาทั้งเพจเลยนะครับเนาะ แล้วก็ขึ้นรถกระหลายแล้วครับ เอาสีผ้าขึ้นไปเบิ่งมุมสูงจักหน่อย เบิ่งมุมสูงโอ้
สำหรับเจ้าของรถ
นั่นนี่
881070 อาบัง
น่าจะเนียนก็ทุกนัดด้วยครับนี่
นะครับ
ขนาดขึ้นรถเป็น
ประกาศหลายรอบนะครับ
หาหกพ่วงแล้วนี่ครับเนี่ยยังหลายอยู่
จอดเลยนะครับตรงนี้นะครับ มาขยับไปครับ มาขยับไปด้วยครับ ท่านอื่นเขาก็รอ
นี่นะครับคือบรรยากาศภายในสนามครับ บรรยากาศในหอยจุงงัวขึ้นล้อขึ้นรถนะครับเนาะ โอ้ขายกันดีครับนั่นนี่ขายกันดี ขายดีบ่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับได้ถึงนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2 ทพ ค1502กรุงเทพมหานคร1502
ทางนี้โอ้ซื้อขายกันดีครับเมื่อเช้านี่เต็ม แน่นเอียดนี่ครับเมื่อเช้าบ่มีหม่องสิยืนเลย
มหาสารคามถ้าเสร็จภารกิจแล้วนำรถออกนะครับนำรถออก
การขึ้นรถก็ แบบนี้นะครับ
15
คันนี้เต็มแล้ว
02นะครับกรุงเทพมหานคร
10 ล้อคันนี้เต็มแล้ว ประเภทงัวเนื้อบ่ครับนี่ โอ้เอียดเลย อันนี้กำลังในเครื่องลำ10 ล้อคันนี้ โอ้เขาตัวนี้ เขางอดีแท้เว้ย นี่ครับบรรยากาศก็เห็นในห้อยนี่ครับในห้อย เราจูงงัวขึ้นรถซื้อแล้วครับ จูงไปให้ อ้าว ลมตึงเลย โอ้ตัวนี้มันจะเสือเป็นงัว ตัวนี้อาจจะเป็นงัวเล่ อาจจะติดเล่ด้วยครับนี่ ติดเล่ติดมัน คมจากบาทแม่น
ครับ สำหรับเจ้าของรถบอไม้วอแหวน1787 นะครับ1787 มาแล้วครับมารับกุญแจแล้วมาเอารถไปจอดที่ลานจอดเลยครับ
บ่แม่นของเจ้าของติ เท่าไหร่ก่อน นี่ 37 เป็นงัวเล่ครับงัวเล่
บอไม้วอแหวน1787ครับมานำกุญแจได้ที่ประตูทางเข้านะครับ
ไอ้เนื้อหนังมาดี 37,000โอ้แม่ตันดีเนาะ แม่ม่านเหรอวะนี่ม่านบ่น้อยเนาะ อ๋อบ่ม่านมันอ้วนเองเนาะ แม่ลูกแม่ด้วยครับ37นี่ประมาณ แม่ก็440ละ อ้วนดีอ้วนดีครับเล่อ้วนดี เขาแดง
บอไม้เราดี6307ครับ
เขา ง้อไปหนา
6307 มหาสารคาม6307มหาสารคามถ้าเสร็จภารกิจแล้วนำรถออกเลยครับ เสร็จภารกิจแล้วนำรถออกเลยครับ
นี่ก็น่าจะเป็นชุดแม่ลูก
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงนะฮะผู้ซื้อตั้งทะเบียนรถ8765ครับ8765ที่ตกลงซื้อวัวในราคา 11,400 นะครับ ถ้าจอดรถอยู่ที่ไหนครับเชิญแจ้งกับทางตลาดนัดด้วย
โอ้โหอันนี้ขายแล้ว เล่สีไหม
ขออนุญาตนะครับลูกค้าท่านไหนที่จองค่าพิเศษไว้นะครับค่าพิเศษ1/1นะครับ ที่จอง VIP พิเศษไว้นะครับท่านนำรถเข้ามาขึ้นวัวได้เลยนะครับ
แม่แยกลูกบ่ครับนี่
ลูกคนนี้อยู่เนี่ย
ใช่ตัวนั้นบ่
ตอนนี้ทางเราว่างแล้วนะครับ
โอ้ลูกตัวแดงแม่ดำๆแม่ประมาณ140กว่าเนาะ ราคาเท่าไหร่นะแม่ลูกนี่เนาะ
ไอ้ลูก28
เศร้า
38
38นี่เด้อลูกตัวแม่ตัวนี้เนาะ นี่ได้ลูกก็130พุ่นละเนาะ ลำตัวยาวดี แผ่นหลังกว้างดีไหมนี่สีดำ เล็บคอทา38ต่อได้เนาะราคาเนาะ
ก็ได้เยอะดอก
ลูก น่าจะลูกที่สองมั้ง ที่สอง อันนี้งัว ไทยใหญ่ตัวเนี่ย งัวแมวตัวเนี่ย แม่ม่านคือแม่จังไหนเนาะครับนี่
แม่หมันเหรอครับ
โอ้แม่มันเป็นงัวเนื้อเนาะ
ครับครับ ครับงูเหนือ
ราคาส่ำไหนนะครับงัวเนื้อนี่
ห้องไว้32ครับ
ห้องไว้กันเถอะ
ครับครับผม
ตัวละติ
แม่นแม่น
ต่อได้เนาะ
3ต่อได้อยู่
อ๋อพี่น้องครับผู้ใดสิหางัวไปเฮ็ดงานเนาะ
ครับครับครับ
เนื้อดีก็งัวหูเนี่ยมื้อนี้เนาะ
ดีกว่าเหรอ
เอากันพี่น้องอยากได้เด้อครับงัวเนื้อเด้อ มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีอยู่ครับจำบ่ได้ถึงนี้บัด
<laughs>
จำบ่ได้
ลางคนอยากได้งัวเนื้อไปเฮ็ดงานใส่งานที่นะ
แม่นแม่นแม่น
ปล่อยไม้ไว้อยู่
อันเพิ่นจำเบอร์ไว้เนาะ
4336 ครับ4336ไม่ทำอะไรก็นำรถออกครับ
เขามาเบิ่งเอาโลดเนาะ
ครับแม่นแม่น
นี่แหละครับ
4336
เช็คราคาสู่ฟังนะครับเด้อตัวละ30 กว่า
ตัวละ 32ต่อได้อยู่
มาบนนี้หมอ
32ต่อได้ งัวเนื้อครับ นี่แหละครับ32นะครับเด้อ เช็คราคาสู่พี่น้องฟัง เจ้าของเพิ่นบ่มีเบอร์ครับ
มาครับเดินหนามา
อันนี้ซื้อขายกันแล้ว โอ้เกรดดีเกรดสวยตัวนี้ ลูกเพชรเมียตัวนี้
เอา 300 6,300
ต่อรองกันอยู่ แม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูกลูกวิโก้พลันครับ
ลูกจักเดือนแล้วนะ
ลูกเขา11 เดือนครับ
โอ้งามงามงาม ถือว่าเกรดสวยอยู่แม่นี่
ครับ
หัวหล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ล้วนธรรมชาติครับล้วนธรรมชาติ
โอ้หล่นทำไมเอาไปน้องครับ เอาไปเลี้ยงด้วยครับด้วยนี่
5 4
งามงามงาม
5 3 4 5ครับ 5345 ไม่ทำอะไรก็นำรถออกครับ
ลูกสวย สีดี
เพราะว่าตอนนี้เจ้าของสร้างเขามาแล้วครับ
บ่ได้บ่ได้เถอะ
5345ครับ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ 43,000ครับ
วายไม้ละดิน 5345มาหาทอง
43,000
ปิดแล้ว
พี่เราเจ้
ปิดแล้วครับ
โอ้ย43,000ได้ไปน้องเช็คราคาสู่ฟัง
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว เอางามครับงาม
เรื่องบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เกรดพรีเมียม
เอานี่เอา6,000เต็ม
ลูกก็140ต้นนี่แม่150
มันเท่าอยู่แต่ว่าผมบ่ได้
ถือว่า
อย่างจักบาทเจ๊
นี่ซื้อขายแล้วเนาะ
มาแล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อันนี้ก็งัวเอาครับเริ่มสิ
ลูกค้าท่านไหนที่มาให้ประกาศหานะครับ 8853
ขายดีแล้วครับบาทเนี่ย เขามาแป๊บเดียวสวัสดีครับ
ทะเบียน8853นะครับ
ท่านได้จัก
ขณะนี้รถเข้ามาแล้วนะครับท่านเอาวัวมาขึ้นรถได้เลยนะครับรถเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ
หาตัวไป นี่ไงบ่
น้อยๆ
ทะเบียนรถ
โอ้เนี่ย
8853อุบลนะครับ
เท่าไหร่ซ้ำเนี่ย
25,000ครับ
ปาดฮอดมันสิ ลูกนี่อย่างหน่อยเนาะ โอ้ ว่าแพงขึ้นตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
มีใบเพิ่นมีใบให้บ่
มีใบลูก31ครับ
โอ้25,000 25,000ด้วยครับในราคานี่ ก็ต่อรองนี่อยู่ดิ นิดหน่อย ต่อรองนิดหน่อยครับโอ้หนังดีเนาะ หนังดีเนื้อดีครับแม่โอ้ยอ้วนทั้งจ้ะ มามันหัวกินเลยครับนี่มามันหัวกินเลยนี่ ราคาห้องไว้เด้อครับเด้อนี่25,000เพื่อไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวนี่ พุ่นอ่ะปื๊ดอัญญาเลยพี่น้อง <laughs> อัญญาเลย
ตัวหนึ่งก็ได้นะ
เออ
คือแบบฝาก
พี่ตาอยากได้ใครเห็นนี่ไหม
เรื่องของน้อง
เออเอา ถ้าพี่น้องอยากได้เบอร์ใด
093 ครับ
093
570 ครับ
570
9704 ครับ
9704โอ้ยพี่น้อง ราคาต่อไหนด้วยครับเด้อ อยากได้โทรมาวันนี้นะครับเนี่ย เห็นตัวเดียวนี่ละมือนี่ <laughs> บัดนี้มาเบิ่งง่วนใหญ่ปื๊ด มันจะกล้าซื้อบ่ใหญ่ปานนี้
ว่าแพงดิ
ทั้งใหญ่ทั้งหนาแม่
ตัวนี้
แม่ลูกกันบ่
นั่นแม่ลูกตัวนั้นนี่แม่มันนั่นลูกตัวคุณ
อ๋ออันนี้บ่แม่ลูกติ
อันนี้มันลูก
อันนี้เพิ่งจะขายตั้งหากตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้แยกขาย
จ้า
ว่าท้อง4 เดือนแล้วแม่นี่
ตัวนี้ท้อง4 เดือน
ครับ
บาด ใหญ่หนาข้างนอก
นั่นลูกมันลูกสาวตัวนี้ตัวนี้
แม่นจ้า
ตัวไหน
ลูกสาวตัวที่ไหนน่ะ
ลูกตัวที่สองที่สามนี่แหละ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับไปถึงเจ้าของรถหมายเลข
ตัวที่สองสิ
0222 จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้เนี่ย
เออ
ลูกใหญ่ตัวนี้แม่
ลูกใหญ่
0222 จังหวัดร้อยเอ็ด
ลูกนี่ 138 ประมาณเนาะ
ถ้าจอดรถอยู่ที่ไหนครับช่วยแจ้งกับทางตลาดนัดด้วย
ตอนแม่นี่ 45
ลูกค้าผู้ขายตามหาท่านไม่เจอครับ
40กว่า
ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่มันสิบ่ <laughs> อันนี้แยกได้เล่นบ่
อยากได้
เออพี่น้อง
อันนี้ 19,500
ก็แม่รับประกันเลยท้อง4 เดือน
แม่ท้อง4 เดือนก็พอได้
พอมัน ตัวไหนมันทับตัวไหนมันก็เริ่ม
แต่ว่าทับหลอดแทงมันบ่
แมนทับหลอด
โอ้พี่น้องทับหลอดเด้อท้อง4 เดือนรับประกัน ซื้อไปกินน้องเลยเนาะ
ซื้อไปกินน้อง
แนวใหญ่สิเอาทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้แต่ว่าคันเขาแยกลูกเท่าไหร่แยกลูกเนี่ย
แยกลูกอะไรมาถามบอกคนนี้
9,500 19,500ลูกมันน่ะ
19,500
แม่มัน33,500
เอ้า แม่33,500
แม่น อันนี้19,500
10 กว่าโอ้พอซื้อตัวนี้แม่ ห่วย
อันน้ำกันกับ52,000
พ่ อเอาอยู่เนี่ยขนาดน้ำกันหา12,000เนาะ
งามเบิดบ่มีตำหนิ
โอ้ยมาพอเกียรติพรีเมียมแล้วพี่น้องมือนี่ เจ้านี่ เอ้ามันมีเบอร์ให้พี่น้องบ่ครับเนี่ย
นี่ค่ะอันนี้ตัวนึง
อันนี้
อันนี้ก็19,500
ก็19,500
ตัวแม่
เพศเมียจักเดือนครับเนี่ย
โอ้ยสิคนสิเป็นปีแล้วตัว
ฮัลโหลครับ
ไอ้แยกแม่มาเนาะ
ฮัลโหล ห้อยหรือบ้านน้องผือครับ
อันนี้เด้
อันนั้น22,500
ท่านท้องไป
ห้อยหรือน้องผือนะครับแม่
อันนั้น อันนี้
มีผู้ต้องการโทรที่ความต้องการมาด่วนนะครับ
ท้องบ่รู้นี่บ่ได้ประกัน
บ่
มาที่ประตูทางออก
แต่ตัวนี้
มั่นใจ
นะครับ
แม่น
ตัวนี้บ่มั่นใจว่าท้องเด้อครับเด้อ
แต่ว่าตัวนี้4 เดือนกว่า
ตัวนี้รับประกันท้อง4 เดือน เอา โทรมาเบอร์
08 85
085
013
013
2260
2260
แม่แดงบ้านไทย
แดงบ้านไผ่ท่านพี่น้องเบิ่งแล้วเห็นเราอยากได้เด้อครับเบอร์นี้
โทรมาเลย
แม่ลูกแยกก็ได้เอาร่วมก็ได้แม่เดียว อันนี้ก็บ่รับประกันทองเด้อครับเด้อ
22,000
บัดนี้ผมจะพาเพิ่นยางอ้อมเบิ่งจะเข้ากัน อันนี้ห้อยถือห้อยบาทอยู่สะโพกเนาะครับเนาะ เป็นงัวตัวดีสุดโตเลยเจ้านี่1 2 3 4ตัวดีสุดสุดโตมีแต่หนังหนาๆครับพี่น้อง
เนี่ยเบิ่งไข่
มีแต่ถ่ายได้ดีหนังหนาๆเลย
ฮัลโหลสาธุ
มาเบิ่งไปเบิ่งถ่ายแม่ลูก
ฮัลโหลสาธุห้า เอาลูกค้าที่ได้ทำบินคอก1/9นะครับ1/9
นี่แม่ลูกครับนี่แม่ลูกหนาตึบเลยครับนี่
เป็นทั้ง บินเงินซื้อนะครับคอก1/9ราคา
ตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงครับ
11,500 บาท
ง่วงกับแม่เพิ่นกับเครื่องอมละแม่ลูกเครื่องดำ
แล้วก็สัญญานะครับออกพิเศษ ให้มารับได้ที่ เข้า
เจ้านี่สี่ตัวโทรมา
รับได้ที่ประตู
โอ้แป๊บเดียวครับง่วงเหมือนแป๊บเดียวง่วงเหมือนเลย แป๊บเดียว
ลูกค้าท่านใดที่ได้ทำ
นะครับพี่น้อง
สัญญาหล่นหายนะครับคอก 1/9 ราคา 11,500 ให้มารับได้ที่
คือมื้อนี้ ค่อนข้างจะซื้อขายกันดีเด้อครับเด้อ งัวไทยเฮาเนาะครับเนาะ
ประตูทางเข้าครับเชิญครับ
อากาศดีครับอากาศดีหนาว บ่ฮ้อน พี่น้องเขามาย่างเล่นในสนามเลยครับเด้อ
ว่าสายดวงผมไปยิงฟันบน มันไปดินเป็นดินแถวตันแกนแล้วแต่ว่าดวงผมไปฟันลงไป
เฮ้ย ไปใช้ท้องเงินไหม โอ้ย ครับ
ตื่นกล้องไว้จะสายท้องตื่น
เออ มีดแล้วเอาฝาทางแดงตี ฝาทางแดงตีเพราะมันดอก
โอ้ยเอาขึ้นจะกัน
เออ
เอาขึ้นจะว่า โอ้ เขาเอาเหล็กแบบตีเลยเนาะ
แมนเราฝาทางแดงตีไหม
โอ้ เอาเราใจแบบนี้
<laughs>
คันมันเหล็กมันแข็งกว่านี้คันเหล็ก
เว้ยใจท้องครับมื้อนี้เราถึงขายงัวถึงขายมีดเด้ ใส่งัวล่าทางไหนบุนี่
มาหาตาขายแต่มีดไปรู้ว่าสักอย่าง
โอ้
ไล่มา
อัน มีดน้อยเจ้าหมดไปหมู่นั่นน่ะ
ยังอยู่ครับ
คนมักขายหลายมันเข้าดีดีไหมมีดบางๆข่อยซื้อไหม
ครับ
บ้านข่อยบ้านถามพ่อใหญ่สายทองมึงเด้อมีดเรายังบ่
พนอ
มีดบางกันไหม
อัน กุ้มแม่บ้านตำหงด้วยเอาพวกเราดวงสองดวงสามดวง
ของข่อยนี่
ก็มี
ฟานบักฮุงเฮ็ดเจ้ากินนี่โอ้ลาบงัวนี่สุดยอดเลย
ตี เขาดีตี
เจ้าเอาเขาไปขายนี่เด้อ เขาถามหาอยู่
ขั้นฝนแล้วๆเขาผ่าแหงเสร็จออก
เออ
คันนั้นไปว่างไว้มันเขาสนิม
บัดนี้ชุดนี้จังจะได้ก็ว่าเอาทางแดงเตียว
มันโม่หยอกกันเท่านั้นแล้ว
แม่นบ่
ดวงพุ่นน่ะเอาน้ำผมสองดวง
โอ้
เล่าตัวโม่หยอกกัน
เตี้ย
เล่าน้ำผมสองดวงแล้ว
โอ้ เอา
ไว้สายช่องกับฝาจังแดงตี
<laughs> ครับ
เอาจับมีดบัง
อันนี้ให้ผมมาซื้อบ่ค่าท้ายบ่นี่
เอาก็ได้เพราะว่าขึ้นรถไฟพ่อกันอยู่บ่ยาก
พี่ <laughs> หลายหลายมีดอยู่เฮียนไปสายทอง
เอ้า ครับเก่าน้ำผมแล้วเนี่ย
ผมซื้อไว้ อันนั้นไปสายทองมันสองดวงบ่เหรอ
ครับ
แต่มีดบางเจ้าดวงนั้นนี่เขาดีแท้
เก่าอยู่ครับ
คม แล้วก็ใส่งานดีลาบงัวดีดี
ครับ
ลาบงัวแซ่บใส่บ่ใส่ผงชูรสก็แซ่บแหม
ตาพัดล่องกวงไตจากเขาบ่ได้กินลาบน้ำกันเนาะ
<laughs>
บ่ได้ไล่งัว
ครับครับเอาไปขายต่อบัดนี่
นายห้างผู้ซื้อนะครับนายห้างผู้ซื้อทะเบียนรถ
ครับ เป็นยังไงเกี่ยวเขาแล้วล่ะตี
แล้วมื้อวานนี่ครับ
งัวเหลือจักโต
งัวเหลือ4-5 ตัว
83-0222จังหวัดร้อยเอ็ด
ขายจัก สองโตในเพียง
ไปเบิ่งเอาตัว
บ่อีหลีได้บ่บ่หลี
ไปเบิ่งเอาอยู่หน้าผม
ผมจะไปเบิ่งอยู่เด้อ
ครับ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 
83-02จังหวัดร้อยเอ็ด
เอ๊ะ
เอาไว้เข้างามได้บาด
นะครับ ท่านจอดรถอยู่ที่ไหน
เจ้าไว้เข้ากำลังสิงามจะไปกล
บ้านโกนบ้านโกน
ช่วยแจ้งกับ
ออกเด้อ
ครับผม
ทางตลาดนัดเราด้วย
งามเลย
ครับครับเอาผมถ่ายต่อกัน
จำมาได้เลย
เอาช่วง นี่กับประมาณ5 โมงนะครับเนาะ5 โมงค่ะว่าก็เริ่มบางเลยครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะขนกันออกสนามหลาย นะครับเนาะ ขนกันออกสนามเละเละเละเลย มื้อนี้ซี่ขายดี รุ่นนี้น้อยซี่ก็โอ้หลายครับแดงงาม
กลัวเขา
มีหอยใหญ่เพิ่นโอ้ยเดี๋ยวโดนพอทีหนึ่งเขาแล้วเราบ่ครับ
โอ้หัวหน้าเพียด
แล้วล่ะครับ
ได้หมานบ่
มาตายเบิ่งเนี่ยน่ะงัวคู่งามนั่นน่ะ
หมานบ่เขา
บ่
มัน
โอ
มันหยัง
บ่เปิ้นเขา
้
มันเขาหรือมันหี
นี่เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดสองมื้อ
<laughs> เต้
หวานมื้อหนึงเกี่ยวมื้อหนึง
มันหยัง
เฮ็ดสาม
ได้เป็นร้อยคือเขา
มื้อ
กับตาก
ถามเพิ่นเบิ่งว่ามันหยังมันหีหรือมันเขา
มันซะแนวกันเพิ่นเนี่ย
โอ้
<laughs> ใส่งัวเจ้าหมู่ใด
เนี่ยน่ะคู่งามน่ะขายถึกๆบ่ถึงหมื่นน่ะน่ะมาเบิ่งนี่มาใกล้ๆ
โอ้นั่นน่ะ
90,000นั่น
เบิ่งน่ะ
กูน้อย90,000กูหัวหน่าเพียด
เนี่ย คู่นี้ว่า 9,000ต่อรองได้
มันท่านเศร้านม ท่านเศร้านมไป
เศร้าแล้วครับ
ตี
แล้วนี่กินยาเจงกินห้ำเจงแล้วด้วยเนี่ยมันบ่ห่วงแม่มันเพราะว่ามัน
อ๋อ เออ
ลั่งแม่มาแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
วันนี้กำลัง
นะครับลุงแว่นนะครับลุงแว่น
9,000เด้
9,000 สอง
โอ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ตัวบ่
้
ครับ
พอหมื่น
แต่ว่าต่อได้บ่นี่
ทะเบียนรถ
ต่อได้
9545 นะครับตอนนี้ท่านอยู่
ต่อรองได้ 9,000
ห่วย
ที่ไหนครับให้มาที่รถด่วน
พ่อเลี้ยงอยู่เลยเนาะ
ห่วย
เลยครับ
เลี้ยงอ้วนขึ้นนี่กำไรเลยเด้นี่เนาะ
ไปกิน ไปนี่ไปฉีดยาแล้วบ่พื้นกินห้ำนี่กินเก่งเนี่ยเดี๋ยวนี้กินห้ำเก่ง
แต่ว่า ตัวนี้มันหัวโล้นบ่
หัวโล้นธรรมชาติ
ตัวนี้โล้นเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้โล้น
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนี่
ตัวนี้ตัวแม่เนาะ
แม่น
โอ้ตัวแม่นี่งามตัวแม่นี่งาม
งาม หน้าตาให้
เพิ่นห้อง9,000
9,000กับ44,500เนาะ
ตัวละ 4,500ต่อรองได้
แม่นตัวละ 4,500ต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
แม่นหัวหน้าเพียดต่อรองได้
เอาพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ต่อเอาเด้อครับเด้อ
แม่น
เลี้ยงข้าวเดียวอ้วนในมื้อนี้เนาะ
แม่นบ่โดนครับ
มันอ้วนไว้
บ่ได้ยากดอกปล่อยน้ำหมูเลยล้อมไฟ
เพราะว่ามัน ลั่งแม่มาได้3 เดือนแล้ว
โอ้แยกแม่มาน่ะ
แยกแม่มาแล้ว มันกินหญ้ากินหยังเป็นแล้วบัด
นี่เพิ่นนี่ได้ขายไว้ตัวผู้นี่ ขายไว้ดีเอาคันแม่นพี่น้องเบิ่งอยู่คันแม่นอยากได้ก็โทรมาเบอร์ใดล่ะบัด
093
เบอร์โทรมาเบอร์093
3988
3988
710
710
หัวหน้าเพียร
ห้อยเพียรครับโทรมาหาเล่าโลดต่อได้
ต่อได้ต่อราคาได้
แต่ว่าสำนีเนาะเป็นตาซื้อเนาะ
โอ้ยคนมีเงินหน่อยเอาไปเลี้ยงนี่ดีโพดเนี่ยเงินบ่ถึงหมื่น
แม่น ฮะ
บ่พอหมื่นได้สองตัวเนาะ
ได้สองตัวได้สองหัวใจ
ให้ว่าหางัวใส่เงินหลดเนาะ
แมน
แต่มื้อนี้คือหมดไว้ถึง
มัน
ขายดีเนาะ
เกี่ยวเขามันงัวบ่หลายทั้ง
บ่อน
สองกับสนามไอ้น้องแก
ผมเข้ามาโอ้มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
แม่มันเอาตรงน้องแก
วันเสาร์
ผมเข้ามาบางหันหนาอยู่นี่
หนาตัว
เขาไปส่ง
ผมเข้ามาเมื่อเสาร์หนาตึบเด้
ขึ้นรถขึ้นล่างเลย
มันนี่จะได้แค่แปลนไว้แท้แสดงว่าคนซื้อดีบ่ ซื้อดี เอา นี่ได้เพียงได้เริ่มนี่ผมย่างมานี่แป๊บเดียวแปลนแล้วครับนี่แปลนเตือนเราถือว่าคลิปนัดนี้นี่ซื้อขายกันเร็ว ซื้อขายกันดี เอาเป็นน้องครับกา อยากได้ อยากขายกับเขามาสนามมาด้วยพี่น้องเด้อหลายหลายครับง้อนี่ตัวเลือกหลาย ช่วงนี้กะคนก็สิเริ่ม เกี่ยวเขาแล้วก็สิหางัวเลี้ยงแหน่จักน้อยเนาะครับเนาะ น้าห้อยก็สิมีเวลาหางัวมาขายเนาะ ไม่ได้หอยใหญ่
ซื้อเขา
ปลาใหญ่เมืองนาดูนเท่าไรก็ซื้อเท่าไรก็
ซื้อ20,000ครับแม่ลูก ซื้อเขา20,000ครับแม่ลูก
สิไปขายเท่าไรล่ะบัดนี้
แต่ว่าเดี๋ยวแม่มันขอข้อขุน สนะทั้งขุน
โอ้อ้วนมากอะกำไรนอนบ่อ้วนมากก็ได้หมื่น
แม่ อ้วนมากก็เป็นตัว20,000
ตัว20,000แล้วลูกกินฟรีตัวขนาด งัวหลายบ่เยอะในคอกอ่ะ
ขุนอยู่30กว่าตัวครับ
30ตัวส่งเวียดนามเพื่อส่งใส่
เวียดนามเขาไปเอาอยู่คอกเลย
โอ้ นะครับนี่คือพ่อสง่านะครับเนาะ สง่าฟาร์มนะครับนี่ หาไปคุณครับหาไปคุณถ่ายเวียดนาม กำไรดีแล้วว่ะ เมื่อเราตัวทางนี้บางเราตัวนี้ไหม โอ้ขายซื้อขายกันดีอยู่มัน ซื้อขายกันดี แม่ลูกน่าจะหน้าหนาน่าจะหมดแล้วแม่ลูกหน้าหนาพี่น้อง แม่ลูกหน้าหนาหมดแล้ว แม่แยกลูกตัวนี้ไหม ใช้ลูกอ่ะ
ลูกมันแล้วนะผู้เบาแล้ว
ขายแล้ว เขาเห็นราคาขายเลยสิ โอ้แม่อ้วนดีอ้วนดีแม่นี่ บัดนี้เลี้ยงแต่แม่เท่าไหร่บัดนี้
เลี้ยงแต่แม่ก็ได้30,000หมดตัว
โอ้30,000อันนี้เป็นราคาห้องไว้เนาะ
มีความพร้อมวิ่งเข้ามาครับมีปัญหานะครับ
32,000ไม่ได้เพิ่นห้อง
ขึ้นแล้วต้องออกนะครับออกมาจอดข้างล่างก่อนนะครับ
ครับกำลังซื้อขายอยู่ อ่ะงัวบางครับ บางลงมา งัวจอยก็มีด้วยพี่น้อง งัวจะจอยแล้วครับเบาๆถือๆกันยังหลายอยู่
ไม่มีความพร้อมที่จะออกนะครับ ยังเข้าไม่ได้
เอาพ่อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ
ด้วยเลยนะครับนำสัญญามาด้วย
คลิปนี้สวัสดีครับ